สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สุดยิ่งใหญ่ ยอดขุนพล กวาดชัยรวด สาม ไฟต์วันเดียวผงาดแชมป์ K-1 WGP ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ กระหึ่มแดนประดิบการแข่งขัน K-1 World กลางปีรุ่นซูเปอร์ไลท์เวททัวร์นาเมนต์ในรายการ K-1 World Max สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามกีฬาแห่งชาติโยโยงิสเตเดียมประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็ก ตัวแทนหนึ่งเดียวของไทยลงแข่งขันในรายการนี้ รวมกันกับนักมวยต่างชาติต่างๆ อีก เจ็ด ราย ในรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทพิกัดน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม โดยถือเป็นทัวร์นาเมนต์สุดแสนทรหดของประเทศญี่ปุ่น ที่จะทำการแข่งขันกันให้จบภายในวันเดียว ซึ่งหากจะคว้าแชมป์รายการนี้ได้ จะต้องขึ้นสังเวียนเผชิญหน้า เอาชนะคู่ชกให้ได้ถึง สาม ราย แบบต่อเนื่องในวันเดียว แต่อย่างไรก็ตามยอดขุนพลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม รอบ แปด คนสุดท้าย สามารถปิดเกมเร็วเอาชนะน็อกชานพินานักชกจากตุรกีไปได้ในยกแรก ก่อนที่ในรอบรองชนะเลิศจะใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง นาที สิบสอง วินาทีของยกแรก เอาชนะน็อกอิโอนัสโปป้าคู่ชกจากโรมาเนียได้อีก หลังเก็บชัยสองไฟต์ติดทำให้กุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับชูอินางากิ นักชกเจ้าถิ่น ก่อนเป็นฝ่ายออกอาวุธได้จะแจ้งกว่า เอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่เอกฉันท์ สามสิบต่อสามสิบ สามสิบต่อยี่สิบเก้า และ สามสิบต่อยี่สิบเก้า ผงาดคว้าแชมป์ เค วัน รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทมาครองได้สำเร็จ จากชัยชนะในครั้งนี้ทำให้ยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็ก สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นคนไทยรายที่ ห้า ที่สามารถคว้าแชมป์ เค วัน ต่อจากบัวขาวบัญชาเมฆ ก้องนภาวีรศักดิ์เล็ก แก้ววีรศักดิ์เล็ก และพญาหงส์อโยธยาไฟยิม นักมวยหญิงคนแรกของไทย ก็ขอแสดงความยินดีให้กับยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็กด้วยนะครับ